สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินทุกคนครับนานแล้วที่ไม่ได้กินของเปรี้ยวนะครับนั่นก็คือมะขามนะครับวันนี้ทุกคน ยำไปน้ำลายแตกไปนะครับน่ากินมากนะครับเออวันนี้เอาลงไปคลุกน้ำยำแบบนี้นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็มีเตรียมไว้ส่วนหนึ่งด้วยก็คือเป็นพวกน้ำยำที่กี้ทำไปนะครับมีกะปินะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรสดีเอามาจิ้มนะครับกิน มะขามแบบว่าเนี่ยไปเดินตลาดครับแล้วเห็นมะขามสดแบบนี้แล้วแบบว่าน้ำลายมันแตกขึ้นมาทันทีเลยทุกคนเป็นไหมกินเห็นของเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยดูสิเขียวๆอย่างเงี้ยอยู่เลยนะครับแล้วเราก็จะจิ้มรสดีก่อนเลยอืม อืม อืม เป็นเมนูช่วงบ่ายๆนี่แบบว่าตื่นขึ้นเลยนะ อืม รสมากกินกับรสดี น้ำลายใครมาบ้าง อืม ถูกต้องมากถูกต้องที่สุด <laughs> อืมอันนี้แบบยำยำลงไป อืม อืม อันนี้ก็จะมีความหอมความหวานของหอมแดงออกมาช่วยมันก็จะไม่เปรี้ยวมาก อืมอร่อย ทำให้คล้ายน้ำปลาหวานครับอืม กะปิหวานสิเนาะเพราะมันมีใส่แบบกะปิลงไปด้วยครับ อืมแต่ว่าไม่ได้ใส่พวกว่ากุ้งแห้งลงไป อืม ทุกคนชอบมากเลยครับ จิ้มรสดีเนี่ย <laughs> เพราะมันยังมีความเปรี้ยวของมะขามอยู่ครับแล้วก็ความเค็มๆของรสดีอ่ะ มันแบบเข้ากันเข้ากัน อืม แซ่บ น้ำไหลลงมาอืม พอเอามายำแบบนี้ครับมันไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วทุกคนมันมีความหวานของน้ำ น้ำจิ้มเราอืม อืมลืมกะปิไปเลย ไหนลองดูซิ จิ้มกะปิครับ กินแบบบ้านๆจริงๆเลยเนี่ยของเปรี้ยวปาก อืม ไม่ค่อยเข้าอ่ะรสดีเข้ากว่า คือกว่า อืม อืม นานๆทีกินนะของเปรี้ยวนะแต่กินแต่ละทีนี่มันบอกว่า ตื่น <laughs> อืม ฉ่ำๆ กินมะขามนี่ ห้ามกินน้ำตามนะทุกคน มาไวมาก กี้กินอย่างอื่นนี่คือเฉยๆเลยนะครับไม่มีอาการใดๆแต่ถ้าเกิดมะขามเนี่ยรู้เรื่องที่สุดเลย จองคิวห้องน้ำว้า <laughs> เฮ้ยเกือบเกือบสู่ขีด เกือบได้ปิดคลิปแล้ว <laughs> เฮ้ย ไหวไหมลูกไหวไหม อ่ะไหวนะ สงสัยน้ำมันแบบว่าเริ่ม เริ่มแบบว่าเปียกๆตรงนี้ทุกคนมันก็เลยลื่นนิดนึงครับอืมเดี๋ยวต้องจับไว้หน่อย ปกติเนาะ ก็จะมีของเปรี้ยวมากินกันเรื่อยๆกินมะนาวบ้างกินสับปะรดบ้าง อืม มันไม่สะใจลงมาคลุกน้ำนี่ ซึบ เปรี้ยว แต่กี้ว่า มะขาม ไม่สู้มะนาวเนาะ มะขามเขาจะมีความ เปลือกของเขาอะครับมันจะช่วยทำให้แบบลดความเปรี้ยวลงได้ ที่สุดคืออะไรรู้ป่ะรสดี ที่สุดละ <laughs> มือนี่จีบ เปรี้ยวจริง กินกับรสดีมันเปรี้ยวสุดครับ กินกับพวกนี้มัน drop มะขามลงไปหมดละ กินหมดถาดคงไม่ไหวนะทุกคน อืม ตื่นจนไม่รู้จะตื่นยังไงแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้วกับเมนูยั่วน้ำลายนะครับนานๆทีมานะทุกคนกินของเปรี้ยวแบบนี้นะครับมันแบบว่าสะใจดีเหลือเกินนะครับทุกคนอยากให้กี้ลองกินอะไรที่แบบเปรี้ยวๆอีกนะครับลองเม้นมาได้นะครับมะนาวก็กินแล้ว ลม สวรสก็มาแล้วนะครับอ่ามะขามก็มาแล้วเหลืออะไรนะที่เปรี้ยวๆอีกนะครับ คิดไม่ออกมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงเบาก็กินไปแล้วนะนะครับชอบจริงๆอ่ะชอบกินของเปรี้ยวของเผ็ดนะครับของรสจัดๆนี่คือแบบว่าที่หนึ่งในใจเลยนะครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ใครน้ำลายแตกกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กี้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการเดินทางต่อไปครับอ่าลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับสวัสดีครับทุกคน